ก่อน
อ๊อฟอยู่ไหนอะ
ทำไมเรามานี้ตั้งหลายรอบทำไมเราไม่เคยขึ้นไปข้างบนวะ
เอ้ย อยู่สามารถนี่ได้
อ๊อฟอยู่ไหนอะอ๊อฟนี่ เพิ่มเลือดเพิ่มเลือด
แม่มึงอ่ะ
<laughs> มึงก็เอาที่ขุดเหล็กดิ
อาหารที่จะหายหมด ที่คุณเหล็กคุณไม่ได้เหมือนเดิมต้องใช้ที่ขุดเพชรเท่านั้น
เอาเหรอ
จริงเหรอ
ก็เราไปตะลุยดันอันนั้นเถอะ
ปุดๆเลยอะปุดๆเลยอะ เห็นไหม
กูให้มึงขุด10 ปีมึงก็ขุดไม่แตกหรอกมันกูจะบอกให้
มันแตกเว้ยแต่ว่ามันจะได้ไหม
มัน ไม่ได้หรือเปล่า
ใช่ไหมเออมันแตก
ว่าเราไป
พูดไม่ได้หรอก
ตะลุย งั้นเราฝากของไว้ตรงนี้ก่อนนะแต่ว่าเวลาเราออกมาเราออกไปข้างบนดิ
ว้า
เออเราออกประตูข้างบนนี่หว่า
อะไรพวกมึง สร้างกี่ประตู
เฮ้ย
มันสร้างประตูเดียวเว้ยแต่ว่ามันสองประตูถ้าเราลงล่างอ่ะมันจะขึ้นบนมึงว่ากลัวเอาของออกก่อนดีกว่า
มันสร้างเอง
ที่เหนือมันเอาอยู่แล้วมึงดูมัน
<laughs>
ไม่ใช่เหนือว่ะ
อุ้ย
อู้จอง
ระวังนะครับระวัง
3 2 1นะฮะ
ระวังแก๊สนะ
เอ้าไอ้อ๊อฟ
เอ้า เอา
พวกมึงอยู่ไหนกัน
อ๊อฟมึงหลอกเหนือ
เอ้ยชิบหายแล้วไปทางไหนอ่ะ
ไอ้ที่แก๊สกูได้ยินเสียงแก๊สอยู่ไหนวะยังไงมันอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนเรา
กูหนีก่อน
ไม่เอามึงไม่เอาอะไรมาอุดอันนี้ไว้ก่อนเหรอวะ
เออ ใช่ไหม กูกำลังคิดว่า
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเราไม่มีไฟแช็กไอ้เหี้ยเราไม่มีไฟแช็ก
ทำไมอะ
ทำไม
ถ้าเกิดว่าประตูนรกพังเรากลับไม่ได้นี่
<laughs> ภาวนาขอให้แก๊สมันยิงมาอีกทีแล้วกันนะ
เออน่า
ไอ้เหี้ยครั้งที่แล้วคือแบบโคตรโชคดีอ่ะ
<laughs>
คือแบบประตูนรกพังเลย
เฮ้ยพวกมึงเอาพวกมึงขุดแล้วเอาไปอุดไว้ตรงนั้นน่ะ อุดปิดทางที่เราจะออกกันน่ะ ตอนเราเข้ามาน่ะ
อ่า
เว้ย
โอ้โหมึงดูจุดที่เรายืนอยู่ด้วย ไปไหนบ่ได้เลย
ได้โอ้มึงคิดมาก แล้ว
กูถามจริงไปจริงเหรอ
กูมาแล้วเนี่ย
กูว่าหมดก่อนเชื่อกูไปกูว่าหมดก่อน
ไม่หมดกูมีตั้งสองชุด เกือบสองชุด
ขยายให้เลยดิขยายฝั่งนี้เลยดิ
นั่นแหละ
พัดขุดถ้ำไปขุดถ้ำมาจนมาเจอนี่เนาะ
เออ
กูคิดอ๋อ
เอามึงขุดอะมันก็แตกออกวันนี้มันให้มันลองหน่อย
แล้วขุดไง
มันขุดแล้วมันจะ drop เป็นไอ้นี่ให้เราไป craft คืน
นั่นแหละ แต่กูเก็บมาแล้วไงโอ้โหชื่อมันตกนี่หว่าไอสัตว์
มันตกดิ
เฮ้ยมีลูกศรทองด้วยเอาเรื่องว่ะ
เราสร้างเป็นไอ้นี่ดีกว่าที่อยู่เราเลยดีกว่าตรงนี้ ไปไหนต่อดีเพื่อน กูเห็นฝั่งนั้นนะมันมีซอมบี้พีคเห็นปะข้างบนอ่ะ
เทียบเลย
มันอาจจะแบบมีปราสาทของมัน
เราลองเราลองเดินเดินขึ้นไปบนไหม
คุณ รอบหนึ่งกูขึ้นไปเล่นรอบหนึ่ง ลองตกเด้อ
อุ้ยระวังตกจ้า
ตรงนั้นมีฟาร์มเห็ด เฮ้ยมีซอมบี้พิกแมนขี่ไก่ด้วยว่ะน่ารักสัตว์
ตะปู
เคยเป็นตัวเล็กหรือเปล่าน่ะตัวเด็กหรือเปล่า
ไอ้เหี้ย
ใช่ใช่
เดี๋ยวนะกูจะขึ้นไปไงอ๋อนี่ไง
น่ารักเหี้ย
ระวังตกจ้าเหนือ
โอ้โห เสียวเหลือเกิน มึงอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่ครับ
ไหนวะ
เฮ้ย
อ๋อนี่ไงเห็นละ
อยากตีบอลนี่หว่า
ว้าวเฮ้ยตะปะตะปะ ไอ้เหี้ยมึงน่ารักจังอ่ะ โทษนะ
นี่มึงอย่าไปตีมันสิ มันตามไปหามึงได้ตัวเนื้อเหนือ
<laughs> เหี้ยเอ้ย
มึงทำร้ายเด็กอ่ะไอ้เหี้ยไม่เกี่ยวเลยครับ
เฮ้ยมึงต้องช่วยเพื่อนดิช่วยเพื่อนดิเหี้ยช่วยเพื่อนดิ
โอ้เหนือใครบอกให้มึงไปเปิดมันอ่ะ หมอนช่วยเพื่อนดีหมอน
อะไร
ช่วยเพื่อนดี พี่เหนือตายแล้ว
เออ มึงก็ช่วยกูดิออฟ กูจะตายแล้ว
ใครจะช่วย
กูขอโทษทีที่กูโอ้โหตัด
จะบอกนะว่ามีซอมบี้พิกอะ
เออ
จบไอ้เหี้ยจบมึง
Thank you
ไม่ต้องอันนี้เลยนะไอ้เหี้ย
โทษทีฮะโทษที
ไอ้เด็กเหี้ย
ผมตายนะเรื่อง
ข้างล่างน่าลงมากเลยอะ
ยากเลยนะ
อ๋อ มันขึ้นไปเรื่อยแบบ
เกือบตกไอ้เอ้ย
ปะ ขึ้น
มันมืดจังวะตรงเนี้ย
อ้าวสวัสดีครับ
เหนือ
สวัสดีฮะ
เดี๋ยวไปเตียวนะฮะ
มองหน้าทำไมล่ะลูก อยากโดนตีกันเลย
เดี๋ยวก็ฟาดหน้าแล้ว โอ้จอย
ไอ้เหี้ยอย่าวิ่งเลยนะกูบอกให้นะอยู่ในแมปนี้นะ มึงอย่าวิ่งเลยนะ
โอ้ย
แค่แก๊สอยู่ไหน
เมื่อกี้กูเกือบหักหลบไม่ทันเอ้ยมอนอ๋อเห็นดีกว่า
ถ้ากูไปเปิดตีสักตัวหนึ่งนี่กูงานเข้าแน่ๆกูดูแล้ว
ตรงนี้เยอะมากจริง เปิด อยู่ไหน
โอ๊ยหล่น
เปิดอยู่ไหน
โอ้
เอาเราขึ้นลาวาไปแล้วมันอันนี้ไหมมันจะลอยให้เราไหม
ลอยเหี้ย
เออลอยลอยลอง
ลอยจะตายอะ
โอ้ขึ้นมาแล้วเพื่อน กูทำบันไดอยู่เห็นไหมเนี่ย
คือ การเสี่ยงที่ไม่คุ้มค่าเลย
ทางนี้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  ออฟซ้ายมือเออเนี่ยมันมีบันไดอยู่ มัน
กลับบ้านไปแล้ว
ร้องแบบมันร้องไงนะ
เดี๋ยวก็แบบโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันยิงเรามันยิงกูแล้วยิงกู
อุ้ย เฮ้ยกูอยากฆ่าแก๊สว่ะเพื่อน
เราไม่มีธนู
ตีมันได้ไหม คิดเลยบ้า
แต่ก่อนมันปัดได้อะแต่ก่อนปัดลูกไฟได้
ยิงก็หิ อ๋อเออเออเออตอนนี้ก็ปัดได้หรือเปล่า
มันต้องเอาอะไรตี
มาแล้วมาแล้ว
เอาดาบนี่ไง
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ดาบตีได้อยู่
โอ้ยจับ
ไอสัตว์เอ้ยตีไปไกลๆดิไปตีใกล้
โอ้ มาแล้วมาแล้ว
เข้ามาดิเข้ามาดิเอาเออเออ
เอ้ยไม่โดน
พวกมึงสนุกแหละไอ้เหี้ยมันเล็งกู
<laughs> กูช่วยมึงเองโอ้โหเต็มหน้าเลยไอ้เหี้ย
เว้ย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  เว้ยเว้ย
เอาไอ้เหี้ย
เว้ยเว้ยมันโดนพลิก
<laughs> เยเดอร์มาแล้วว่ะ ดิ
โตคืนให้โดน
เอ้ยนี่ไง
โอ้ยเชี่ยเฉียด
เว้ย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 โอ้โห
เอ้ยไม่โดนว่ะ อะไรวะ
ไอ้ตีไปครับกูตีไปเองกูตีไปเอง ตีแก๊สเอง
ไปก่อนเหี้ยดับตี
เสียงโดนตี
กูจะตาย
เหี้ยเสียงมัน ระวังตกเลย มันบินขึ้นไปแล้วว่ะ
โอ้
โอ้ยเหี้ยเอ้ยเราทำให้เป็นสมรภูมิไฟไปแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยเราไม่มีที่จะเดินแล้วเนี่ยเอาตาย
เฮ้ยตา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 ย
แค่ตาย
drop ไหมวะไม่ drop อะไรเลย
ไปเลยๆสัตว์กูทำอะไรเนี่ย
ทำไปเพื่ออะไร
ความสะใจล้วนๆ
เออเออเออ
โอ้ย
อ่ะไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูหลงอีกอ่ะ เออขึ้นมา อุ้ยเหี้ยกูตก อุ้ยเหี้ยกูตก
ไอ้เหนือ ไม่
อ้าว
ไม
Jesus
่
oh no
เราลงมาเก็บของออฟเราลงมาเก็บของ
no way
ลงดีๆนะไอ้สัตว์
no
กูไม่มีบล็อกลงอ่ะบล็อกเดี๋ยวเอ้ยออฟลงไปดิ
ไอ้
ลงไหนวะ
กูอยู่ไหนเนี่ย
อะไรมึงเกิดอยู่ในนรกเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เกิดข้างนอกข้างบนดิ โอ้โหโง่ตกลงไปอีก จบเลย
โอ้อยู่ได้ตั้งนานไอ้เหี้ยกำลังจะได้กลับอยู่นะ
<laughs> เอางี้เดี๋ยวไปครั้งนี้เดี๋ยวกูรอพวกมึงแล้วกัน <laughs> ไอ้เหี้ย
กูไม่เอา pickaxe แล้วได้ไหมอ่ะกูเริ่มเสียวแล้วอ่ะ
มึงเห็นกูเป็นตัวอย่างไหมล่ะ เฮ้ย
มาออฟเพื่อน ว่าเรากลับกันเลยดีกว่าเราว่าแต่เ
ไกลเกินไปเราก็ไม่สามารถลงไปได้จริงๆคือจะบอกให้
รามาจากทางไหนวะ เหนือในตัวมึงมีอะไรสำคัญปะ
ไม่มี
มีแต่ไอ้
มีแต่
แร่
ที่น่าจะมีมูลค่าสุดเพราะว่ากูเตรียมอยู่ว่าแบบเข้ามา
ตอนนี้กูต้องคุ้มครองบอกออฟห้ามบอกออฟตายนะครับ
<laughs> มันต้องมีโอกาสตาย แน่ๆ
นั่นหม่อน
ออฟ
นั่น กลับมาที่เดิมไอ้เหี้ย
มาเร็วๆเร็วๆน้องหมา
ตรงไหนเนี่ยทางนี้นี่มัน จำได้กูจำได้
กุ๊กกุ๊กกุ๊ก
ตอนนั้นจะเป็น
ขึ้นมาสิ
ตอนนั้นจะเป็นไอ้เหี้ย
มานี่มานี่มานี่ <coughs> บูบูบีบี้โบโบ
รู หมด มานี่วันตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ปีเตอร์
ใช่เหรอวะทำไมค่า x มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆวะ
ไม่ใช่ก็ได้
เอ้าไอ้เหี้ยมึงหลอกกูมา
เออ
ไอ้เหี้ย ชิบหายแล้ว
มาบูบูบีบี้โบโบอะไรนะบูบูบีบี้เนี่ย
ไปแก๊พี่
นี่บูบูบีบี้โบโบปีเตอร์
ก็กูจำทางได้ไป
นั่งอยู่ตรงนี้แล้วลูกนะ
จำนี้ได้เว้ย ตรงนี้เป็นทางที่กูบอกที่บอกเหนือมันทำทางไว้
อ้าว โอ้โหจบเลย
อ่า
ไปด้วยดิ
มาถึงแล้ว ผมมาถึงแล้ว ก็แต่มันลงทางไหนเนี่ยโอ้
เอ้า
เอ้า
โห นี่ไง
เหี้ยบักโทน
ไอ้โทน โอ้ย กูขอโทษ <laughs> กูขอโทษเฉย